สวัสดีครับ ผม Steve Ghost Hunter วันนี้ผมก็จะมาตบเกรียนผีใน Phasmophobia กับด่าน Edgefield Street Food นะฮะ quest ก็จะมี จะดัดเสียงทำไมเนี่ย quest ก็จะมีค่าสติต่ำกว่า 25 นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปผีใช้ EMF นะครับ โอเค เกมนี้ผมบอกแล้วว่าผมจะเมมนะฮะ คือผมจะเอา perfect game เว้ย ผมจะเอาทุกอย่าง ผมจะเอารูปผี จะเอารูปกระดูกนะฮะ แต่ว่าเกมที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็พลาดนะครับแต่ว่าเกมนี้ผมจะไม่พลาดเว้ย ผมจะเอา perfect game โอเคไหมไป ไฟฉาย แต่ perfect game เกมเนี้ย ไม่รู้ว่าจะโดนตอกหรือเปล่า นะ ผมก็กลัวโดนตอกเหมือนกันนะ <laughs> โอเค กล้องถ่ายรูป EMF ไป โดนตอกก็เจ็บอะ ประตูหลังบ้านนี่แบบ แบบร้าวอะ อะไรวะเนี่ย ประตูหลังบ้านร้าวคืออะไรวะ เอ้ย ตายแล้ว มาเวนี้ได้ไงเนี่ยโอ้ย มาเวนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย ไอสตีฟ นี่เฮ้ยเจอ เอ้ย เดี๋ยวนะ อ่ะ ผมเจอกระดูก แต่ผมรู้สึกว่าเหมือนมีคนเปิดไฟ นี่ป่ะ เฮ้ย สวย เฮ้ย โอเค ตัวนี้ไม่ใช่แม่นะฮะ โอเค รู้เรื่อง ไม่ใช่แม่ ไม่ใช่แม่ ไอ้เบรกเกอร์เนี่ยอยู่ใต้ดิน โอเค ไม่ใช่แม่นะครับ เพราะว่ามันเปิดไฟได้เมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะเปิดไอ้นี่ให้ดู ผมจะเปิดเบรกเกอร์ให้ดูนะ มันคือหลอดไฟไอ้ตรงเมื่อกี้ที่ผม เพิ่งเดินผ่านมา ไอ้ตรง ไอ้ห้องที่มันมี ตู้เก็บรองเท้าอ่ะ เนี่ย เอ๊ะ ใช่ป่ะ เนี่ยนะ แต่ว่าผมเพิ่งปิด เฮ้ย นี่ไงมันเปิดไฟได้ เย้ ผีเปิดไฟให้ด้วยใจดีจัง โอ้ my god ใจดีมากครับอ้วง โอเค โอเค ตัวนี้นะฮะ ไม่ใช่แม่ตัดไปเลย โอเค เอากางเขนมาเลยฮะ กางเขน แล้วก็กล้องวิดีโอนะครับ เพราะว่าเราจะเช็ค Ghost Orb นะ ว่าไอตัวนี้มี Ghost Orb หรือไม่ ผมก็ต้องมาปิดไฟอีกอ่ะ โอ้ยเสียเวลาว่ะแม่ง อ่ะ ผมไม่แน่ใจเรื่องตำแหน่งนะครับ ผมก็จะวางแบบประมาณนี้แหละ เฮ้ย ปิดเองได้ว่ะ เปิดได้แล้วก็ปิดเองได้ โคตรเจ๋ง เอางี้ในครัวเนี่ย เว้ย เอางี้นะฮะ ในครัวเนี่ยไม่มีนะฮะ Ghost Orb ไม่น่าจะเป็น Mimic หรอกเกมนี้ เพราะถ้ามีเนี่ย มันก็น่าจะเห็น Ghost Orb ไปแล้ว โอเค ไม่เห็นนะฮะ ไม่เห็น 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 ไม่ใช่ ไม่ใช่ Mimic โอเค ไม่เห็นเลยครับ ฮะ เอาปิดเบรกเกอร์เฉยวัยรุ่น โอ้ my god ปิดเบรกเกอร์ได้นะครับ โอเค ตัวนี้ไม่ใช่จินไม่ใช่ mimic นะครับ แต่ตำแหน่งของมันก็น่าจะอยู่ hallway นี่แหละ แต่ไม่ชัวร์นะเพราะว่าเหมือนมันจะ roam ไปเรื่อยนะครับ โอเค เป็นผีโรมมิ่งตัวเนี้ย ผมก็เลยวางแบบ ประมาณในครัวน่ะ เนี่ย วางแบบประมาณนี้ฮะ ผมไม่แน่ใจตำแหน่ง เว้ย โอ้โห แม่งระเบิดหลอดไฟซะด้วย อ้าวเรื่อง ระเบิดหลอดไฟ เพราะฉะนั้นเราต้องทำ โอ้โห ระเบิดหลอดนี้ด้วยเหรอ โอเค แป๊บนึงนะครับ ฮึ ฮึเป็นไรวะ เดี๋ยวต่ำกว่า25แล้วทุกคน โอเค แป๊บนึงนะ เอาไอ้นี่มาดิ เอาโทษมาเตรียมไว้ก่อนครับ เอามากันตัวเองอะแหละ ไม่มีหรอก <laughs> แล้วก็ DOTS ใช่ไหมDOTS โอเค DOTS เนี่ยผมไม่ได้เอาไปหาหลักฐานนะ ผมเอามาทำเป็นไฟทางเดินครับ เพราะว่า มันมืดอะ ผมว่าทำไว้ก็ดี วางไว้ประมาณไหนดี ประมาณ วางไว้ประมาณนี้ก็ดีครับ 2 อันใช่ไหม แล้วก็ เอาเกลือมาโรยด้วย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าตัวนี้เป็นเลดหรือเปล่าก็โรยไปก่อน เฮ้ย บานนี้ใช่ไหม เนี่ย ขอเฮ้ยขอจามครับขออภัยโอ้ย เอาเหยียบเกลือครับตัวนี้ไม่ใช่เลดฮะ สวย วางไว้ตรงหลอด ผมว่าวางไว้มุมอย่างเงี้ยดีกว่า วิ กางเขนไหม้แล้วฮะคุณผู้ชมฮะสวย แชะ แชะโอเค ก็เอาไว้เก็บไว้ถ่ายกางเขนอย่างเดียว ใช่เราลืมคิดเรื่องนี้เลย เราจะแอบตรงไหนใช่ผมจะแอบตรงนี้ครับ ผมจะแอบห้องซักผ้าเนี่ยเอาทูมาวางไว้เลยฮะ แต่อย่าเพิ่งล่านะจ๊ะถ้าล่านี่ผมตายแน่นอน เอาทูบมาเลยครับ โอเค เอาดอทมาด้วยดอทโคตรจำเป็นเลย มันมืดไงทุกคนเข้าใจไหมมันมืดอะ วางไว้ประมาณไหนเดียว วางไว้วางไว้ตัวนี้ก็แหละโอเค เพราะว่า ประมาณเนี้ย พอไฟมันดับอ่ะมันจะแบบ ไม่ดิต้องวางข้างในดิ ประมาณเนี้ยมันจะเห็นทางอยู่อ่ะประมาณเนี้ยก็ไม่เลวร้าย คือผมวางเพื่อให้มันสว่างเฉยๆอ่ะไม่มีอะไรหรอก อุ้ย มาแล้ววะ สวยแต่มันยังไม่ต่ำกว่า25นะ ไม่ใช่เฉดตัวนี้ ไอ้ Wraith ไม่ใช่ด้วย Phantom ไม่ใช่ใช่ไหมเพราะเราถ่ายรูปไปแล้วไม่ใช่ Phantom โอเค ว้าวเล่นของแล้ว ธูปผมถือมา2อัน โอเค มันระเบิดหลอดไฟไปด้วยอ่ะ มันก็ต้องแบบระวังนิดนึง อ่ะผมว่าอยู่ประมาณเนี้ยผมว่าปลอดภัยอยู่ แล้วเราก็จะวิ่ง แล้วเราก็จะจุดธูปวิ่งเข้าห้องซักผ้าไปเลย แล้วก็แอบห้องซักผ้าไปเลยโอเคไหม เฮ้ยมาแล้ววะ ตัวอะไรวะ นี่แน่ คามุยครับคามุย แล้วก็วิ่งเข้าไปแอบเข้าไปแอบ นี่ไงผมวางดอท ได้พอดีเพราะว่ามันจะเห็นในที่มืดไงถ้าเราปิดประตูอะ ตัวนี้เหรอ Revenant ไม่ใช่ โอนี้ไม่ใช่ อยู่ยังอะโยไคยังไม่ได้ test ไอยังไม่ได้ test นะ โยไคไม่รู้ ฮันตูอะฮันตูไม่ใช่ ไอ Twin ไม่ใช่ไมลิงไม่ใช่ไรจูไม่ใช่ โอบาเกะไม่รู้ออเรียวไม่รู้เดียวเจนไม่ใช่ทาเยไม่ใช่โอเค โมลอยต้องดูยาวๆว่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิม ผมจับเวลาอยู่ครับ การเขียนมันกันแค่อันเดียวนี่ใช่ไหม อันที่สองมันไม่โดนแล้วอ่ะมันไม่ได้ อันที่สองไม่โดนแล้วครับ ผมวางอีกอันที่สองผมวางไว้ตรงตรงนี้ใช่ไหมต้องเหยียบต้องเหยียบ แต่ต้องเหยียบมาประมาณเนี้ย ประมาณนี้แหละผมเห็นมันเกิดประมาณนี้นะ เห็นมันเกิดประมาณเนี้ย อันนี้ก็ เว้ย ตายแล้วเอามาวางทับตัวดิ เดี๋ยวมันแบบล่อผม เฮ้ยมันตามผมมาเนี่ยทุกคนเอาเรื่องอุ้ย ตามมาปิดไฟด้วยว่ะ Demon ไม่ใช่ครับตัวนี้ Demon ไม่ใช่ โอ้โห มันตามผมว่ะทุกคนดูดิ ตามติดชีวิต Steve Ghost Hunter เอ้ย Ghost Hunter ครับ พูดผิดผิดชื่อครับ ปิดไฟซะด้วย เหลือ2รูปใช่ไหม <coughs> 2 นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้จับเวลาอยู่นะครับ ผมวางกางเขนก็คือกันมันเกิดทับตัวนะ เพราะว่า มันเดินตามผมมาทุกคนเห็นไหม มันแบบ เดินมาจับประตูอะไรเงี้ย ในจุดที่ผมแอบอยู่ อาจจะเป็นสปิริตนะครับ ผมคิดว่านี่มัน2 นาที 20แล้ว เปิดไฟไปทั่วเลยครับ อาจจะเป็นมันนะผมว่า โยไค โยไคผมก็ไม่ได้เทนะ เฮ้ย ดูดิมันตามติดชีวิต Steve Ghost Hunter เอ้ย Ghost Hunter ครับขอไป จับหน้าต่างครับขอหน้าต่างเมื่อกี้เอ้ย spirit spirit มันจะ3 นาทีแล้วมันยังไม่ล่าเลย โอเค3 นาทีพอดีแล้วครับรู้เรื่อง สปิริตครับตัวนี้ spirit spirit โอเค แต่ผมแค่ต้องการอีก2รูปอะเอาเป็นกางเขนอีกรูปก็ได้ ได้ป่ะได้ป่ะ ขอกางเขนเนี่ย ผมวางกันตัวเองครับโอ้ยโอ้โหแม่งไปเกิดข้างนอกด้วย สรุปคือเกิดที่เดิมครับไม่ได้เกิดทับตัวโอเคโอเค ไปเกิดด้านนอกอะฮะ เกิดด้านนอกหรือเกิดใต้ดินเนี่ย หยุดแล้วครับหยุดแล้วครับ ไม่ชัวร์แฮะ เกิดตรงไหนอะ เกิดใต้ดินเหรอ หรือเมื่อกี้มันลงไปใต้ดินวะอ๋อข้างหน้าสินะ อ๋อมันเกิดข้างหน้าทุกคนมันเกิดข้างมันอยู่นี่มันอยู่นี่ โอเคโอเค วางไปเลยครับ ผมแค่ต้องการรูปกางเขนเฉยๆ คือถ้าจะเล่นแบบเมมๆอ่ะนะ ตอนนี้เรามี crucifix เท่าไหร่มี2สัก3รูปก็ได้ ก็คือให้มันไหม้อีกสักรอบหนึ่งอะ ไหม้รอบโอเคสวยเพื่อนโอเค ไหม้รอบเดียวผมก็ไปเลย สวย เอ้ยผมขอจุกมาอีกรอบได้ปะ เดี๋ยวผมขอจุกอีกสักรอบแล้วกันครับ ตัวเนี้ย คือผมจะ make sure ว่าเป็นสปิริตจริงไหมเพราะว่า ผมกลัวพลาดไงผม บางที การจับเวลาทูบอะครับ บางทีมันคลาดเคลื่อนนะ บางทีมันไม่ได้เป๊ะอะมันคลาดเคลื่อนอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าผมจะเอาชัวร์หน่อย แบบเอาชัวร์นิดนึงอ่ะคือเมมอ่ะเอาง่ายๆเมมอ่ะ ขอเมมหน่อย <laughs> ผมขอแบบเมมหน่อยนะเกมเนี้ย มาเลย รอ เดี๋ยวปิดประตูนี้ก่อนไม่ได้ใช้ แล้วเหมือนเดิมนะเราจะวิ่งเข้าไปแอบห้องโอเคล่าแล้วเราจะวิ่งเข้าไปแอบห้องซักผ้านะครับ กดใต้ดินเหรอ อ๋อเกิดด้านบนฮะ เคสะพานโค้งมาเลยวะ วัยรุ่นสะพานโค้ง หยุดยัง หยุดแล้วโอเคฮะ ก็ไม่มีอะไรเราก็ น่ะนั่งจับเวลาตรงนี้เอาไปฉายไปดิ โอเค นั่งจับเวลาไปก่อนครับ ผมจะเอาโชว์ว่าเป็นสปิริตจริงไหมแต่ตอนแรกอ่ะมัน3 นาทีล่าพอดีนะแต่ผมกลัวคลาดเคลื่อนไงเพราะว่าผมเคยโดน ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ ผมจับเวลาพลาดตรงไหนอะไรเงี้ยผมก็คิดนะ แต่ เอาชัวร์ดีสุด สัก2 ครั้งอ่ะอย่างน้อยๆเลย2 ครั้งแต่3 ครั้งนี่ผมว่าเยอะไปสปิริตอ่ะแม่ง ประมาณสัก2 ครั้งอ่ะ test สัก2 ครั้งพอ เพราะว่าเกมเนี้ย คิดน้อยไปก็ไม่ดีคิดมากไปก็ไม่ดีทุกอย่างต้องพอดี ถ้าเราคิดน้อยไปมันก็จะกลายเป็นว่าเราไม่รอบคอบใช่ป่ะพอเราคิดเยอะแม่งก็กลายเป็นว่า เรา overthink จนแบบพลาด คำตอบที่มันแสนจะง่ายไปอ่ะ ประมาณนั้นแหละ อันนี้ก็1 นาที 20แล้วครับ คือถ้ามันล่าเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวอื่น แต่ผมตัดไปหมดแล้วไงไม่รู้มันเหลือตัวอะไรบ้าง ผมตัดหมดอะ1 นาที 35ครับ37แล้ว ก็คือถ้ารอบนี้3 นาทีผมก็ ออกเลยก็คือสปิริตแล้วแหละ ไม่ใช่แม่งมาอีเวนต์ในห้องแล้วแม่งเกิดในห้องนี่ก็ แย่เหมือนกันนะครับโอเค2 นาทีแล้ว2 นาทีแล้วยังไม่ล่านะครับ ก็คือผมจะให้มันล่าเลยอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าผมจะแอบนะ ผมจะไม่ออก ผมจะไม่ออกไปเลย ผมจะไม่ peek เข้าใจไหมผมจะไม่ peek don't peek play time เกมไหม2 นาที 20แล้วครับโอเคน่าจะเป็นสปิริตจริงแหละ น่าจะเป็นสปิริตจริงๆแล้วครับ ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้วอันนี้คือของแท้โอเคไหม สปิริตของแท้ อ่ะ ยังไม่ล่านะครับอันนี้ก็สามารถเช็ค ผ่านสวิตช์ไฟได้40แล้ว40ยังไม่ล่าเลยโอเคสปิริตแหละ โอเคผมรู้แล้วว่าเป็นสปิริต มีเสียงโยนของครับ55แล้วครับ57 58 59 3 นาทีพอดีโอเคสปิริตครับตัวนี้เป็นสปิริตนะ spirit spirit แต่ให้มันล่าไปก่อนไงเดี๋ยวพอมันล่าเสร็จเราค่อยออก ไปตอนนี้ก็ตายสิ โอเคมาแล้วครับใช่ครับตัวนี้เป็นสปิริตครับ แต่อย่าแบบทะลึ่งเดินเข้ามาในนี้นะผมตายนะผมมีโทษอันเดียวด้วย ผมต้องแบบไปแอบที่อื่นอะ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย โอเค ดีนะมันไม่เข้ามา คือห้องตรงเนี้ย ห้องซักผ้าเนี้ย มันแอบได้นะแต่ว่ามันมีโอกาสที่ผีจะระเบิดประตูเข้ามาหาเราได้เหมือนกัน ผมเคยโดนมาแล้ว โอกาสรอดก็มาสัก 90% แล้วกันส่วนอีก 10% คือคุณโชคร้าย ผีมันเดินมาเช็คสุดอะ เราก็แตกเหมือนกัน โอเคนะครับผีตัวนี้ก็เป็นสปิริตนั่นเองนะฮะ สวยอุ้ยปลดล็อกธูปไอ tier แล้วนะ tier 2แต่ผมไม่ใช้หรอกเพราะว่า tier 1มัน god สุดแล้วสำหรับผมสำหรับคนอื่นผมไม่รู้ โอเคนะครับรูปถ่าย85 ดอลนะครับเวลาที่ทำได้ก็จะเป็น16นาที42วินาทีนะฮะ โอเคเกมนี้ผมโคตรเม้มอ่ะ เม้มแบบ เอาแบบที่ผมเล่นตอนไม่ใช่ดิเอาตอนที่แบบผมทำคลิปแรกๆอะไรเงี้ยหรือว่าแบบ ที่ผ่านมาก็ได้ที่ผ่านมาตอนทำคลิปแรกๆที่ผ่านมาผมแบบผมโคตรจะเม้มเลยแต่หลังๆอ่ะผมแบบเริ่มคอนเทนต์ไง ผมเริ่มแบบเริ่มคอนเทนต์แล้วอ่ะแบบโดนผีตอกนะแบบเกมนี้ขอเม้มหน่อยเหอะวะ โอเคนะครับก็ คงรู้กันแหละว่าทำไมเป็นสปิริตก็3นาทีไงจับเวลา3นาทีนะครับ แต่ผม make sure ไง นั่นแหละผมเม้มจะจัดโอเคไม่โดนตอกด้วยนี่ ผีอ่ะต้องโดนผมตอกไม่ใช่ผมอ่ะโดนตอกเพราะผมอ่ะคือ Steve Ghost Hunter ไง Steve Head Hunter Steve Head Hunter เป็นสาขา Valorant นะครับโอเคไหม <laughs> มีผมแปะช่องไว้อยู่ไปดูกันได้ ขายของหน่อยโอเคนะครับก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังจุยให้ด้วยนะฮะโอเคก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ